นี่เด้อค่ะ สิมารีวิวการเฮ็ดข้าวหมากแบบแซ่บ สูตรพ่อใหญ่เตี้ย อันดับแรกนึ่งข้าวแล้วก็ผึ่งให้มันเย็นแล้วก็ไปล้าง ล้างแล้วก็มาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วก็สิไปคลุกกับแป้งข้าวหมากเด้อค่ะ แป้งข้าวหมากได้สูตรมาแซ่บคัก สูตรแม่ใหญ่นาง แป้งข้าวหมากแม่ใหญ่นาง แป้งข้าวหมากเอาไปบดเป็นผงแล้วก็มาโรยในข้าว ข้าวที่นึ่งสุกแล้วก็ไปล้าง ล้างเรียบร้อยก็มาสะเด็ดน้ำ ผึ่งแล้วก็มาโรยแป้งข้าวหมาก
3 มื้อ
ไว้ 3 มื้อ
เป็นแล้ว
อันนั้นเข้ากันแล้วแม่นบ่เนี่ย
เข้าแล้ว
อันนี้เฮ็ดจั่งใดต่อ
ใส่กระติก บ่ต้องฮ้อน ใส่กระติก
ใส่กระติกเลย
นี่มันจั่งสิเป็นแล้ว
นี่ใส่กระติก เออ จักมื้อได้กิน
3 มื้อ
3 มื้อ บ่ฮอด 3 มื้อดอก อีแม่ว่า เต็มติ๊บพอดีเลย ข้าวหมากฉัน สูตรเด็ดนะคะ อีก 2 มื้อ 3 มื้อมาเบิ่ง
ข้าวหมาก
ปาด เป็นแล้วตินะ
เป็นแล้ว หอม
เปิด หอมคัก เปิด เป็นตาแซ่บแท้ข้าวหมาก หวานบ่ กินเบิ่ง
มีน้ำพร้อมเด้
เป็นแล้ว ตักเข้าตู้เย็น เย็นๆ นะ หวานคัก ข้าวหมากเป็นแล้วนะคะ นี่ตักเข้าตู้เย็นใส่กระปุก หวานคัก เอามาซิมเบิ่ง สวัสดีค่ะ
ครับ
มื้อนี้สิมากินข้าวหมากเด้อค่ะ ข้าวหมากที่เฮ็ดไว้ เป็นแล้ว เอาเข้าตู้เย็นเรียบร้อย เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่ง
นี่ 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 แห้ง
หวานบ่
หวาน ใกล้เข้ามาละ เย็นอยู่เลย หวาน
นี่นะคะ เอาเข้าตู้เย็น ข้าวหมากมันสิแซ่บ แซ่บ หวาน เมาเป็นบ่
เป็นหยังกินหลาย
มันแซ่บ มันหวาน
หวาน แช่ตู้เย็นจะเย็น
แซ่บ
นี่แบบบ่แช่
แซ่บค่ะ อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ ข้าวหมากเอาเข้าตู้เย็นได้เข้ากันดีค่ะ เมื่อเช้าไปให้ปู่แล้ว
กินบ่
บ่ อย่ากินหลายเด้อ ย้านพิษ ถามเพิ่นว่ากินได้บ่ เพิ่นว่ากินได้อยู่
ตอนเย็น
อร่อย